สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการธรรมะทำไมนะทางช่อง
ธรรมะทำไม
TBC นั่นเองนะฮะ
ครับผม ช่องพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะครับผมสำหรับท่านที่ติดตามชมรายการนะครับจะพบกับพวกเราเป็นประจำ
ครับ
ในวันจันทร์
ครับ
นะครับผมออกอากาศตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา
10:55 นาทีนะครับ
โดยประมาณนะครับ
นั่นแน่นะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ
ครับผมเป็นพระอารามหลวง
ครับ
นะครับผมโอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมาก
ร่มรื่นฮะ
วันนี้อากาศค่อนข้างจะแจ่มใสนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปชมบรรยากาศรอบๆวัดแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง
แจ่มใส ครับ
โอ้โหหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เลื่อมใสนะของคนละแวกนี้นะรวมถึง
ไม่ใช่ ละแวกนี้อย่างเดียวนะ
ครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยใช่ไหม
นะครับผมเคยมาตอนงานวัดไร่ขิงนะครับผมโอ้โหงานปิดทองนมัสการหลวงพ่อเนี่ย
ครับ ครับ
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ใช่
เรียกได้ว่าเต็มลานวัดกันเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
นะฮะ
ครับ
เอาว่าช่วงนี้นะเดี๋ยวเราไปนะฮะนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
ครับ
ที่ในพระอุโบสถกันนะครับไปเลยครับผม
ครับผม
มาแล้วนะครับ
ครับก็เดี๋ยวเรา ซื้อดอกไม้กันก่อนนะครับผมดอกไม้ธูปเทียนนะครับทางวัดเขามีไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่มาปิดทององค์นมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับ
นะครับผม
โอเคครับ เลือกดอกไหนดีเอาดอกที่สวย
เลือกเลยค่ะเอาสวยๆสวยๆเลือกเลย
แล้วต้องใช้จ่ายอะไรยังไงครับ
อ๋อสุดแท้จะทำบุญนะลูก
อ๋อแล้วแต่ทำบุญ
ใส่ตู้
ครับคุณผู้ชมครับ แล้วแต่จะทำบุญนะครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดไร่ขิงนะครับไม่ได้เจาะจงว่า มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยนะครับ
บาท2 บาทก็ทำได้
ขอบ้านขอรถนะ
โอ้โหเอามาเยอะแท้
ฮะ
20 บาท อะไรนักหนา
เอา ขอไปก่อนเผื่อได้
เอาทั้งบ้าน
อ๋อ
เอาทั้งบ้านทั้งรถ
ครับ ครับและตอนนี้นะฮะเรามายืนอยู่ในพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะสังเกตจาก
ใช่แล้ว ครับผม
ฝาผนังนะฮะมีศิลปะนะครับที่สวยๆมากมายนะเป็นประวัติของเป็นพุทธประวัติของ
ครับ ครับ ครับ
พระพุทธเจ้านะฮะ
เป็นจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดไร่ขิงแห่งนี้นะครับผมสำหรับ
ใช่แล้วฮะ ครับถือว่า
ที่เห็นด้านอยู่ด้านหลังนี่ก็คือองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผมที่เราเคารพและบูชากันนะครับผมเป็น
ครับ
เรียกอะไรนะเป็นศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์แต่ว่าเป็นศิลปะแบบผสมผสาน
ครับ
ในตัวองค์พระเนี่ยจะเป็นศิลปะแบบอู่ทองกับสุโขทัยนะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบในส่วนของ
อ๋อ
ศิลปะนะครับก็มาชมกันได้ทั้งเป็นบริเวณทั้งในพระอุโบสถแล้วก็บริเวณด้านนอกนะครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
เอาละฮะตอนนี้นะฮะหลังจากที่เรานะครับได้เข้าไปนมัสการองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
เราก็จะพาทัวร์บริเวณรอบโบสถ์
ครับ
หรือว่าพระอุโบสถ
ใช่
นะครับว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง
ครับผมเดี๋ยวตามพวกเราสองคนกันมาเลยนะครับ
ครับผม
ตามไปดู
ไปเลยครับ เอาละฮะตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่ตรงเขาเรียกว่า
อะไรครับ
ของใช่ไหม
ของศักดิ์สิทธิ์
เป็นของยักษ์เลย
ครับไม่ต้องตีก็ดัง
นะฮะ ไม่ต้องตีก็ดัง
ครับ
จริงๆเหรอแต่วันนี้เรามีคนสาธิตนะ
จริง นี่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับสำหรับของอันนี้นะครับเป็นของพิเศษ
ครับ
นะครับทำยังไงคะหนูทำยังไงทำให้พี่ดูหน่อยเร็ว โอ้โหต้องไหว้ด้วยนั่นโอ้โหดูว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ
ครับ
รูปเฉยๆครับไม่ต้องตีก็ดังครับ
แม่
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วฮะ
โอ้โห
สงสัย
อื้อมาเลย
แรงอธิษฐานแรงนะครับ
อื้อมาเลยอื้อมาเลย โอ้โห
แม่นะอยากจะรู้ว่าตอนที่ ตอนอธิษฐานเนี่ยอธิษฐานอะไรทำไมถึงมีเสียงดังมา
อ้าวไม่รู้ซะงั้นนะครับวันนี้มากับใครคะ
มากับพ่อ
มากับพ่อใช่ไหมอ๋อ
ได้ทำบุญอะไรไปมั่งหรือยังในนี้ได้มาไหว้พระ
ได้เข้าไปไหว้หลวงพ่อในโบสถ์ยังคะไหว้แล้วนะครับครับนี่นะครับเด็กสมัยใหม่นะครับก็คุณพ่อคุณแม่นะครับพามา
อ๋อ
ปิดทองไหว้พระนะครับผมพาเข้าวัดกันนี่แหละครับเขาเรียกว่าธรรมะทำไม
ครับ
เดี๋ยวพบกันในต่อไป
ครับ
ขอบคุณครับ เติมน้ำมันตะเกียง
ตะเกียงต่อ
เดี๋ยวเราเติมน้ำมันตะเกียงกันนะครับผมเพื่อต่อชะตาชีวิตนะครับผมให้โชติช่วงชัชวาลเหมือนดั่งไฟใน
ตะเกียง
ตะเกียงนะครับมา
นะครับ
เสริมดวงนะครับ
นะคุณป้าพูดถูกนะดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนแสงไฟ
<laughs> ครับ สุดยอด
อ๋อสา
ครับสาธุ
ธุนะ
ครับ
ฮะ
นี่
ดังดังดัง
ดัง
นะฮะนี่ก็คือองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง
วัดไร่ขิงจำลอง
ครับผม
นะครับผม เฮ้ยคุณนี่อะไรอ่ะ
อันนี้แหละครับอันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิด
ใช่
นะครับ
นะครับ
คุณเกิดวันอะไรครับ
ผมเกิดวัน Happy Birthday ครับ
อะไรนะ
วัน Happy Birthday
วันอะไร Happy Birthday
ผมเกิดวัน Happy Birthday วันไหนที่เขา Happy Birthday ผมเกิดวันนั้นแหละ
อ๋อเกิดไปกับเขาด้วย
ใช่
เอาละ
แล้วคุณเกิดวันอะไรคุณแพ้คุณเกิดวันอะไร
ผมเกิดวันอังคารครับ
เกิดวันอังคารใช่ไหมครับ
ครับเป็นพระ
ขี้เกียจนี่คุณอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
เป็นพระเขาเรียกว่าเป็นพระปางนอน
ปางนอน
อะไรนะ
เขาเรียกปางสายญาติ
ฮะ
ปางสายญาติ
เอาเหรอเห็นเมื่อยๆก็เลยนอน
โอ้ผมว่าผมเกิดวันอาทิตย์
อ๋อเกิดวันอาทิตย์เหรอครับ
ใช่
เป็นคนวันอาทิตย์เป็นไงฮะ
คนวันอาทิตย์เป็นคนดีครับหน้าตาดีครับรูปหล่อ
ครับ
จริง
ผมวันอังคารนะฮะรูปหล่อนะพ่อรวยนะครับแต่ก็ตอนนี้
โอ้โหโอ้โหพอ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  นี่เดี๋ยวเราเดินไปทำบุญกันต่อมีนู่นนู่นผมเห็นว่ามีสบายสตางค์ด้วย
อ๋อมีใส่บาตร
นะครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูตรงนู้นป่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวเรา ใส่บาตรสตางค์กันปกติเราใส่บาตรแต่ใส่ข้าว
ข้าว
นะครับผมข้าวของข้าวของหวานอาหารแห้ง
ครับ
อันนี้เรามาใส่บาตรสตางค์นะครับโอ้โหดู
นะฮะ
นะ สำหรับท่านใดที่อยากจะรวยนะครับต้องใส่บาตรสตางค์กัน
อ๋อถ้าอยากรวยนี่ต้องใส่บาตรสตางค์
ใช่
อ่าฮะ งั้น
สักอันหนึ่ง
ผมใส่เลยนะผมใส่เลยนะ
ผมใส่ด้วย
โอเคครับ
นี่
ใส่กี่บาทใส่กี่บาท
ไม่รู้อ่ะหยิบแล้วก็ใส่
ผมใส่เยอะผมอยากรวยกว่า
<laughs>
นะฮะ ตอนนี้เราจะไปใส่บาตรนะครับบาตรพระที่ได้เตรียม
ครับได้เตรียมมาไว้ครับ นี่ ใส่บาตรสตางค์จะได้รวย เฮงๆนะครับรวยๆนะครับ รวยด้วยคน
ครับ
ป่ะ
โอเคฮะ หลังจากตอนนี้นะฮะเราใส่บาตรกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป
ครับผม
ดูที่อื่นว่าที่อื่นมีอะไรกันอีกนะครับ
เดินกันไปรอบๆนะครับว่ามีอะไรบ้างตามผมมาเลย
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กันที่นะฮะสถานที่บูชานะครับ
ครับ
ของวัดไร่ขิง
ใช่
นะฮะ
นะครับผมเป็นบริเวณด้านหลังพระอุโบสถ
ครับผม
นะครับผมก็สำหรับท่านที่มานมัสการปิดทององค์หลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่เลยครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมา เช่าบูชาวัตถุมงคล
ใช่ฮะ
เราสองคนเนี่ยไม่มีความรู้หรอกเรื่องวัตถุมงคล
ครับ ต้องไปถามผู้รู้ใช่ไหม
ถามกูรู
ผู้รู้
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สิ่งมงคลที่นี่นะครับ
ครับ
มีอะไรที่แบบ น่าสนใจ
แนะนำพวกเราสักนิดหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ถ้าเกิดด้านจริงเนี่ยคือด้านหน้านู้นจะมากกว่าทางนี้นะฮะ
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นส่วนย่อยเล็กๆน้อยๆ
อ๋อครับ
แยกมาอีกจุดหนึ่ง
ครับผม
อยากทราบอันนี้ครับอันนี้คือ
คืออันนี้เป็นรุ่นพปลครับสร้างเมื่อตอนที่ วางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์
อ๋อ อุ้ยนานแล้ว
นานแล้วครับ
นานแล้วนะเนี่ย
เป็นที่หลวงพ่อบาลีท่านเก็บไว้
อ๋อ
ครับ
เจ้าวาดองค์ใหม่ไปบูรณะกุฏิเจอก็ให้ออกมาจำหน่าย
ครับ ครับครับ
อ๋อครับ
นี่เลยผมชอบนี่มากผมชอบอันนี้มากอันนี้เลยนี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับ
อันไหนฮะ
สิริมหามงคลครับ
สิริมหามงคลนะครับผม
ครับครับ
แหมรุ่นนี้ผมมี
มีใช่ไหม
ป๊าป๊ามาเช่าไป
เอาละ
ป๊าป๊ามาเช่าไปนะครับผมมาเช่าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
นะใครอยากได้รับสิริมงคลนะฮะเหมือน
ครับ
องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นนี้นะฮะก็มาเช่าบูชากันได้ที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังมี
เป็นพระบูชาครับ
พระบูชาอีก
เป็นพระบูชานี่เลยโอ้โห
หลายขนาดด้วยกันนะครับ
เยอะมากนะฮะมาชมกันได้นะครับผมนี่สำหรับมีองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ ไปบูชานะครับผมที่บ้านนะครับก็ มานมัสการ มาเช่าบูชากันได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับผมก็วันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับเขาไม่มีของฟรีให้เรามั้งเหรอ ไม่มีแบบฟรีให้เรามั้งเหรอ
แค่นี้เขาก็อันนี้เงินเข้าวัดหมด
โอ้อยากได้อ่ะ
ไปดูที่อื่นกันต่อ
จะเอา
ไปดูที่อื่นกันต่อ
ไม่ให้เหรอ
ครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่
บริเวณนี้เลยที่เขาทำถวายสังฆทาน
ครับ
นะครับผมสำหรับท่านที่มานมัสการองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผมก็มาถวายสังฆทานกันได้ตรงนี้เป็นการเสริมบารมีให้กับตัวเอง
ครับ ใช่แล้วฮะ
นะครับ
และการถวายสังฆทานที่นี่นั้นนะฮะไม่จำเป็นจะต้อง
ครับ
ซื้อสังฆทานนะมาแพงๆเลยนะทางวัดเราเตรียมไว้ให้เสร็จสับเรียบร้อยนะแล้วก็
ครับ ครับ
มี20 บาท30 บาทหรือ10 บาทแล้วทำได้
ก็ ทำได้ ครับผมสำหรับ
ไม่มีปัญหา
ท่านที่มีทุนทรัพย์น้อยบุญนะครับทำน้อย
ครับ
ก็ได้มากถ้าเราตั้งใจทำ
ใช่ฮะ
ไม่จำเป็นว่าต้องทำเยอะนะครับผมก็
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราเดินกันไปดูว่าเขามีอะไรกันอีกนะครับผมนี่เลยผมสนใจอันนี้มากเลยเดี๋ยวไปดูน้ำมนต์กันดีกว่า
ใช่ฮะ
นะเดี๋ยวไปรับน้ำมนต์กันก่อนกลับนะครับว้าว
เดี๋ยวเรา ไปเลยครับ
คุณพาสอยู่น้ำแล้วอ่ะ
ครับ
กินได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน คุณจะบ้าไง
ทำไม
อันนี้มันน้ำมนต์
อ้าวกินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อกินได้ใช่ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ใช่เพราะเป็นน้ำกลั่นที่เราเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยน้ำกลั่นทั้งนั้น
อ๋อ
นี่
กินได้
เห็นไหมกูรูเห็นไหม
ลองกินดูสิว่าจะเหมือนน้ำกลั่นไหมฉีกเลย
นี่นะครับโอ้ย
ครับ
เป็นน้ำกลั่นเปล่า
ขอบคุณครับ
อันนี้ต้องพิสูจน์นะครับ
อันนี้เป็นน้ำมนต์ขององค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่มานมัสการองค์หลวงพ่อแล้วนะครับปิดทองแล้วนะครับผมก็มาอยากได้กลับไปดื่มไปอาบนะครับผม
ครับ มาดื่ม ไปพรมกัน
ใช่ก็
เป็นสิริมงคลนะครับให้กับ
ครับ
ตัวเองนะฮะ
ให้กับตัวเองนะครับ
ครอบครัว
นี่เลย
นะครับลองมาพิสูจน์กันนะฮะ
เราก็อธิษฐานก่อน ดื่มแล้วขอให้ลูกได้บ้านขอให้ได้รถนะ
ศีลอยู่ข้างบนนะคะสายศีล สายศีลอยู่ข้างบนโยงจากนิ้วหลวงพ่อในโบสถ์นะ
น่า
ครับ
สายสิญจน์อยู่ข้างบนนะครับ
ถ้าสวดเช้าสวดเย็น
นี่ครับเป็นระบบการพาสเจอไรส์นะครับผมของทางวัดเรา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพาสเจอร์ไลท์
พาสเจอไรส์
และ UHT ล่ะ
เป็นกล่องมั้งอันนั้นเขานมแล้วคุณ
อ๋อเหรอ
ครับก็เดี๋ยว เราได้น้ำมนต์กลับบ้านแล้ว
ครับ
ป้าครับน้ำมนต์นี่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ
ไปทำบุญเนี่ยอย่างที่คุณพี่เขาทำบุญ
ทำบุญ อ๋อ
ทำบุญตามกำลัง
เขาไว้ช่วยค่าขวดหลวงพ่อซื้อมา
ช่วยค่าขวด
ครับ
นะครับผมก็แล้วแต่ศรัทธา
ใช่ฮะจะได้มีขวดไว้บรรจุนะครับให้กับ
ครับ
ท่านผู้ที่มาสักการะองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงของเรา
ใช่นะครับผม
นะครับ
เรียบร้อย
ไป
ไม่ได้ไหม
เราอะได้แล้วน้ำมนต์
ครับ
ดื่มน้ำมนต์แล้วอิ่มเอมอิ่มเอมใจ
ครับ ครับ
ปรับ
ป้าครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้
อันนี้มีที่ปรับปรุงด้วยนะปรับปรุงรูปน่ารักนะ
ได้ครับ
เอาสองขวดกลับบ้าน
สองขวดใช่ไหม
สองขวดกลับบ้าน
สองขวดผมเอาสามขวด
กลับบ้าน
ผมเอาสามขวดเลย
โอ้
ไปฮะ
โหแท้ละคนเฮ้ย
ทำบุญแล้วแต่จะทำบุญ
เอาละครับตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราได้ไปทำบุญแบบอิ่มเอมใจกันที่โบสถ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้โห เฉพาะในโบสถ์ก็เต็มแล้วอะ
เต็มแล้วใช่ไหม
นะครับก็สำหรับท่านที่ นมัสการองค์หลวงพ่อเรียบร้อยทำบุญกันในพระอุโบสถเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะพาไป ชมความร่มรื่นภายในวัดของเรา
ครับ
นี่เลยผมชอบมากเลยแพปลา
แพปลาใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูแพปลานะครับผมแล้วก็บริเวณรอบๆวัดของเรานะครับผมตามผมมาเลย
ครับ มีปลาต้องโกไหม
ทำไมอ่ะ
ปลาต้องโกอยากกินอ่ะ
โอ้ยแพปลาเลยปลาต้องโกคุณ
จะ
มานี่มานี่ ไม่มี ไรขิงกาแฟสด
ไอขิงกาแฟสด เอาละ
โดนไหมต้องโดนหน่อยไหม
เขาเรียกได้ว่าตอนนี้เริ่มหิวนะฮะกระหายน้ำเย็นๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะ หาอะไรกินกันไหม
เห็นด้วย <laughs> ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยไร่ขิงกาแฟสดดีกว่า
หาอะไรกินกันดีกว่า ครับ
ลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกินกันไป
เดี๋ยวเรา
คุณผู้ชมครับ
ทำไมฮะ
ตอนนี้เราจะสั่งกาแฟ
ครับ
กับร้านค้าสวัสดิการของวัดไร่ขิงพระอารามหลวง
ครับ ครับ
นะครับผมเอ๊ะคนขายไปไหนเนี่ย
คนขายแล้วฮะคนขาย
คนขาย
กำลัง
โอ้ยคนขายสวยด้วยนะครับคนขายนะฮะ
ครับ ไม่ทราบว่ามีเบอร์ไหมฮะ
เอ้ยแม่ คุณก็ ทานอะไรดีอะ
ก็ผมขอเป็น กาแฟแล้วกัน
กาแฟนะ
กาแฟโบราณนะฮะ
โบราณผมเอายกล้อครับ2 ถุงโอเลี้ยง
โอ้ทำไมซิ่งจัง
<laughs> ไม่ใช่พูดแซวเขาเล่น
อ๋อใส่ถุงด้วยเหรอเขามีแต่ใส่เป็นแก้ว
ผมขอไป ใส่ถุง อ๋อเหรอ
ฮะ
โอเคงั้นเอา คาปูชิโน่ เอาครับคาปูชิโน่
อะไรนะ เหรอ
คาปูชิโน่
เมื่อวานยังเห็นกินโอเลี้ยงอยู่เลย
นะครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับของวัดไร่ขิงของเรานะครับผมสำหรับท่านใดที่มานมัสการลงหลวงพ่อแล้วเดินชมนู่นชมนี่ชมนั่น
ครับ
เหนื่อยๆแวะมาดื่มกาแฟเย็นๆ
ใช่อยู่ที่บริเวณริมน้ำนี่เอง
ที่ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลากันสักครู่หนึ่ง
ครับขอกินกาแฟก่อนนะฮะขอกินกาแฟ ใจเย็นๆขนาดนั้นเลยเหรอ มันชื่นใจเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณทำหน้าสดชื่นทำหน้าสดชื่น โอ้โหนี่สดชื่นที่สุดเลยใช่ไหม
สดชื่นที่สุดแล้ว ขอท่าสดชื่นใหม่อีกรอบสิ
โอเคป่ะ
ถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียวนะ
โอเคเนาะ ครับคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เราดื่มกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อย เจนสดชื่นใจนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชม
ครับ ไปเที่ยวกันต่อ
ไปไหนต่อ
เราจะไปกันที่ที่หนึ่ง
ตรงไหน
นะซึ่งอยู่บริเวณริมน้ำเราจะพาไปพบกับ พระครูท่านหนึ่งนะที่ท่านมีความรู้เกี่ยวกับในบริเวณวัดนี้
ครับ ครับ
นะฮะ เอาละฮะตอนนี้ ไป ริมน้ำกันเลยดีกว่าครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานการเรียนรู้นะครับผม พระเบญจภาคีวารีปาฏิหาริย์นะครับผมตรงนี้เป็นศาลาร่มเย็นทีเดียวนะครับแล้วก็ท่านนี้เป็นท่านเลขาวัดไร่ขิงนะครับผมพระครูพิสิทธิ์สรการนะครับผม
ครับ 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 ผมก็อยากเรียนถามนะพระครูว่าที่มาที่ไปนะของสถานที่แห่งนี้นะมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
เนื่องจากพระเดชพระคุณพระพิพัฒน์วิริยพรเจ้าวาดวัดไร่ขิง ได้เห็นความสำคัญของพระพุทธรูปทั้ง5องค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้ทำศาลาหลังนี้เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของเยาวชนที่มาไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิง จะได้รู้ประวัติความเป็นมาแต่ละองค์ละองค์ ว่ามีความสำคัญ ในชุมชนนั้นๆอย่างไรมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไร
ครับ ก็ ผมสังเกตนะครับเห็นมี ห้าพระองค์นะครับ ไม่ทราบว่ามี
มีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
ครับผม
ก็จะมีหลวงพ่อพุทธโสธร วัดโสธรจังหวัด
ครับ
ฉะเชิงเทรา
ครับ
ครับ
แห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกง
ครับ
แล้วก็มีหลวงพ่อ วัดบางพลีใหญ่ใน
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
ครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับ
สมุทรปราการแล้วก็หลวงพ่อ วัดเพชรสมุทรหลวงพ่อบ้านแหลมปางอุ้มบาท
ครับ
แม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำแม่กลองครับ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับ
แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีที่เรากำลังอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ครับ
แม่หลวงพ่อวัดเขาตะเขาหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา
ครับ
ครับ
จังหวัดเพชรบุรีแม่น้ำเพชรบุรี
ครับ ครับ
ทั้ง5องค์
อื
ที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ม
ครับ
ครับ
แล้วได้ นำองค์จำลองมาไว้ศาลาหลังนี้เพื่อให้คนที่มาได้กราบไหว้บูชาได้มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5องค์
เหมือนกับว่ามาศาลาตรงนี้
ครับ ครับ
ได้ไปหมดเลย5จังหวัด
5 จังหวัด
ได้ไหว้ ครบทุกจังหวัดเลย
ครับ
ครับทั้ง5พี่น้องนะครับ
หมายถึงว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า มาที่นี่นะคุ้มจริงๆนะครับคุ้มค่ามาก
ครับ ครับผม วัดไร่ขิงของเรานะครับผมก็เดี๋ยวต้องขออนุญาต ท่านพระครูนะครับผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับเดินชมรอบๆนะครับผมขออนุญาตใช้สถานที่นิดนึงละกัน <laughs> กลับขอบพระคุณ
พอ เจริญพรเจริญพร
คุณผู้ชมครับ
ล่องเรือมา
เดี๋ยวเราไปดูคนบ้ากันครับ
สักคน
พายเรือ เฮ้ย
รวยหรือ
รายการเฮ้ยรายการ
จะพายเรือให้ใจ อะไรเนี่ยคนจะพายเรือ
ไหนเรือ
นี่ไงเรือผม
เรือมีเครื่องครับคุณผู้ชม เล่นมอเตอร์ไซค์
ฮะ
อันนี้เขาเรียกมอเตอร์ไซค์
อ้าวเขาไม่ใช่เรือเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวผมเห็นริมแม่น้ำนึกว่า
โอ้โหแล้วดูอะไรเนี่ยไม้พาย
พาย เอ้า
โอ้โห
ไม่พายของผมไง
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรอะ
อันนี้เขาเรียกไม้กวาด
อ๋อเรียกไม้กวาด อ๋อ
น่าดูครับคุณผู้ชมครับเป็นไปใหญ่เป็นไปได้
รวยหรือจน
พอแล้วปะโท นี่ของจริงเขาอยู่นี่
ไหน
อ้าวไม้พาย
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกไม้พาย
ไม้พาย
อันนี้เขาเรียกไม้พาย อันนี้
นี่ฮะ
เขาเรียกไม้กวาด
อ๋อไม้กวาด
อันนี้คือไม้พาย
ประธานโทษท่านนี่ไม่พายหรือว่าหอก
โอ้โห
ไม่มาแหลงมาอย่างนี้
คุณไม่ใช่ครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณริมแม่น้ำ
ครับ
นะครับผมของวัดไร่ขิงของเรา
ใช่ฮะ
นะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะไปให้อาหารปลากันเพราะว่าในนี้ปลาเยอะ
ปลาเยอะ
โอ้โหคุณ
มันจะเป็นปลาต้องโกนะฮะปลาปิก้า
นั่นตลกอีกแล้วตลก ไม่ใช่
อะไรนะมีปลาส่วนมากจะมีปลาอะไรที่นี่
มีปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาสวายนี่นะคุณพานะ
ครับ
ถ้าคุณโดดลงไปนะปลาสวายนี่สามารถอุ้มคุณมาได้เลย
ฮะ จริงเหรอฮะ
มันเยอะขนาดนั้นเลย
แต่ผมจะโดดดู
เฮ้ย พูดเล่น
ฮะ
พูดเล่น
เอาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่
ครับ
อยากจะทำบุญ
ครับ
นะครับผมมาให้อาหารปลากันที่นี่นะปลาอิ่ม ปะ
ไปนะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาพายต่อไปละไปละ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราจะมาดูปลาที่นี่กันนะฮะว่า
โอ้ ครับ
ตัวใหญ่ขนาดไหน
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
ฮะปลาเราตัวใหญ่มากนะฮะ
คนไหนคนไม่ให้ปลาว่าเปล่า
อะไรนะ
คน
คน
คนไม่ให้ปลาปลาอยู่ในน้ำ
เอาแล้วปลาไหนมาอยู่นี่มาฮะให้อาหารปลานะครับ
ปลา
มาเลยฮะ
ปลาเอ้ยปลา
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเราลงไปแกเป็นปลาสวาย
ไม่ใช่
ฮะ
จะบ้าอะไรมาแล้ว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 
เอาละ ฮะ
ปลามานี่ปลามานี่
ไหนฮะปลาโอ้อยู่ทางนู้นฮะ
ปลามานี่ปลามานี่
อยู่ทางนู้นครับตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราโยนตรงนี้อย่าไปโยนตรงนู้น
ทำไมฮะ
ปลาเดี๋ยวมันปลาให้ปลามากินตรงนี้
อ๋อถ้าไปโยนไปตรงนู้นปลาก็จะไม่มากินตรงนี้
นี่ คุณรู้ไหมว่า
ฮะ
เราต้องโยนตรงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวปลามันกินตรงนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวมันจะบอกเพื่อนๆปลาด้วยกัน
ฮะ ครับ
ว่าเฮ้ยเฮ้ยขนมปังอยู่ทางนี้
อ๋อเขาคุยกันรู้เรื่อง
นั่นมาแล้วไง ครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้เราสนุกกันมาทั้งวันแล้ว
นะเรียกได้ว่าทำกิจกรรมกันในลานวัดลานธรรมกันแม่
ใช่
เต็มอิ่ม
สำหรับ คุณผู้ชมที่ อยู่ในบริเวณกรุงเทพหรือว่าบริเวณปริมณฑล
ครับ ครับ
นะครับผมวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนว่างๆนะครับ
ครับ
ไม่รู้จะไปไหน
ฮะถือว่า
นะแนะนำว่าให้มานี่เลยวัดไร่ขิงของเรา
ใช่เป็นทางเลือกที่ดีที่หนึ่งนะที่เราจะมาทำบุญนะฮะแล้วก็
ใช่ ครับ
มาให้อาหารปลานะบรรยากาศสบายๆแบบนี้
ใช่ครับผม
นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะพวกเราสองคนนะฮะต้องหมดเวลาหมดใช่ไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันกับรายการธรรมะทำไม
และทำไมต้องเป็นธรรมะ
ไม่รู้
นะฮะ
นะครับผมอยากรู้ติดตามชมในสัปดาห์หน้า
ครับ
พบกับเอกพัฒน์ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
อิ่มเลยอิ่มเลย
อิ่ม
อิ่มเลยเดี๋ยวลงตามไปให้กินอีกคนนึง
อิ่ม อ่ะกินขนมปัง ขึ้นลาด้วย